เว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ โดยภาณุ อุทัยรัตน์อดีตสมาชิกวุฒิสภาและอดีตเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัด ชายแดนภาคใต้มีข่าวมาบอกดำเนินการโดยประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
พี่น้องครับผมได้มีโอกาสพบกับท่านสสบิลลามะยูโซะนะครับเป็นการพูดคุยกันนะครับทางโทรศัพท์เป็นการสอบถาม ที่ทางท่าน นายกสมาคมประมงจังหวัดปัตตานีท่านอันเกตลีลาไพบูลย์นะครับได้ฝากคำถามทวงถามไว้ตั้งแต่ช่วงที่ผมเจอกันในงานศาลเจ้าเมื่อวันที่10ที่ผ่านมานะครับก็ได้คำตอบอย่างนี้นะครับเรื่องของการช่วยเหลือชาวประมงในพื้นที่จังหวัดปัตตานีของเราอันแรกก็คือเรื่องของการรับซื้อเรือประมงที่เลิกทำการแล้วนะครับมีในชุดที่2อยู่106ลำด้วยกันนะครับหลังจากที่ชุดแรกเราจัดซื้อไปก่อนแล้วนะครับ ซึ่งก็เสร็จไปแล้วตอนนี้ก็เป็นชุดที่2นะครับ ซึ่งทางครม.ได้อนุมัติเงินช่วยเหลือในการจัดซื้อไว้นะครับร่วมกับพันล้านบาทเนี่ยนะครับไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี2568นะครับซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยก็ ต้องเป็นปัญหาอยู่ก็คือไม่ได้มีการจัดสรรไปที่ใช้งบกลางจัดซื้อแบบสวต.เมื่อช่วงหลายเมื่อปีที่ผ่านมานะครับก็เลยตรงนี้ก็เป็นการตั้งอยู่ที่กรมประมงซึ่งทางท่านสสบิลาท่านก็ว่ารับที่จะไปประสานงานให้โดยเร่งด่วนนะครับในส่วนที่2เรื่องของการทำประมงร่วมอินโดนีเซียนะครับซึ่งท่านก็บอกว่าอยู่ในการพิจารณาของอนุกรรมาธิการ ประมงนะครับของคณะกรรมาธิการเกษตรของสภาผู้แทนราษฎรนะครับอันนี้ก็ถือว่าคืบหน้าไปในระดับหนึ่งนะครับอันที่3เรื่องของเงินช่วยเหลือ บรรดา พี่น้องชาวประมงนะครับเป็นเงินที่เป็นทุนหมุนเวียนก็ตามหรือการมาช่วยเหลือในเรื่องของแรงงานก็ตามเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของ เงินที่ต้องใช้อยู่นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางเราเองเราก็เห็นถึงนโยบายรัฐบาลในเรื่องของการ พักหนี้เรื่องของการแก้หนี้นะครับและรวมตลอดจนถึงการให้สิทธิพิเศษในการกู้นะครับเลยก็ทางสสบินลาเองก็ตอบกับท่านนายกผ่านมาทางผมเนี่ยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าในส่วนของกลุ่มอาชีพประมงของปัตตานีนะครับไม่เข้าหลักเกณฑ์หรือต้องการยกเว้นในหลักเกณฑ์ใดนะครับก็จัดรวบรวมกันทางสมาคมก็นำเสนอเป็นกรณีพิเศษไปนะครับซึ่งผมก็คิดว่าก็เป็นไปได้ผมก็จะประสานกับท่านนายกเนี่ยนะครับช่วยจัดเตรียมข้อมูลนะครับแล้วนำเสนอเป็นพิเศษไปนะครับในการเตรียมการในการขายเรือเนี่ยนะครับในโครงการรับซื้อเรือเนี่ยทางสมาคมเองก็คงจะต้องได้รับคำยืนยันจากเรือจำนวนเดิมยังอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็เตรียมในเรื่องของการประเมินผมก็เชื่อว่าทาง ทางเมื่อเงินพร้อมอยู่แล้วนี่นะครับและเราแต่งตัวไว้เป็นการรอท่าไว้เรียบร้อยเนี่ยนะครับการทุกอย่างมันคงจะรวดเร็วขึ้นอันนี้ก็เป็นคำตอบที่ทาง ผมได้ประสานงานกับท่านนายกอันเกตลีลาไพบูลย์ไปแล้วนะครับ เรื่องที่สองครับในกรณีที่ผมได้นำเสนอเรื่องของปัญจศีรัตน์นะครับกีฬาของเรานักกีฬาของเรานำชื่อชัยนำชัยมาสู่ประเทศไทยของเรานี่นะครับก็เรียนว่าได้รับการขานรับจากนักกีฬาเองนะครับผู้ปกครองตลอดจนถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับอย่างมากทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายคนติดตามดูจากการแสดงความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์การโทรมาสับมาพูดคุยกับผมเป็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็ช่วยกันครับเพื่อจะทำให้นักกีฬาของเราประสบความสำเร็จนะครับยอมรับว่าการจูงใจให้นักกีฬาเนี่ยนะครับเหรียญทองให้ผู้ปกครองไปเมกานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการจูงใจนะครับแล้วก็ขณะเดียวกัน ในส่วนของมันทำให้นะมีผลทำให้การซ้อมนักความตั้งใจของนักกีฬาดูจะทุ่มเทเต็มที่เลยนะครับเลยผมก็ถือโอกาสนี้นะครับวันนี้เราไม่แนะนำนักกีฬาแล้วนะครับเราแนะนำท่านประธานฝ่ายเทคนิคของสมาคมก็คืออาจารย์นักรบทองแดงนะครับซึ่งท่านอาจารย์ก็เป็นคนที่คร่ำวอดอยู่ในวงการนะครับเป็นกรรมการผู้ตัดสินเป็นกรรมการของสมาพันธ์ปัญจศีลัตนานาชาติด้วยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือท่านเห็นว่ากีฬาปัญจศีลัตวันนี้เนี่ยใกล้เคียงกับมวยไทยมากก็ถือว่าเป็นการได้เปรียบของนักกีฬาปัญจศีลัตไทยท่านก็เลยทุ่มเทเต็มที่นะครับสำหรับซีเกมคราวนี้นะครับโดยเฉพาะลูกไม้ตายนะครับที่เราไม่เคยที่จะได้ใช้เทคนิคของมวยที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับไปเป็นประโยชน์ในการที่จะนำชัยชนะได้เนี่ยวันนี้ที่ผมใช้คำว่าลูกไม้ตายเนี่ยนะครับเราก็เริ่มมีแล้วนะครับเราฝึกแล้วนะครับเราก็มั่นใจว่าจะทำให้โอกาสในการที่ได้รับชัยชนะก็สูงขึ้นนะครับ